อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เอาใจคนที่ชอบอุด้งครับแล้วก็ชอบหม่าล่าครับผมนำทั้งสองเมนูมารวมกันครับกับเมนูอุด้งผัดซอสหม่าล่าขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวหอมใหญ่กันก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราหั่นหอมใหญ่ครับ หั่นพริกแห้งครับเดี๋ยวเราหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ครับ ตอนนี้เครื่องของผมครบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยครับ เริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่หมูของเราลงไปครับ สำหรับหมูครับเราจะเลือกเป็นหมูติดมันหรือว่าเป็นเนื้อหมูแบบนี้ก็ได้ครับ ใส่พริกแห้งครับ ใส่หอมใหญ่ที่เราหั่นลงไปครับ ใส่เห็ดลงไปครับวันนี้ผมเลือกเป็นชิเมจิครับ ใส่พริกหม่าล่าลงไปครับ ใส่เส้นอุด้งของเราลงไปครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ ปรุงรสความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาฉลากทองครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราผัดให้เส้นของเราดูดซับตัวน้ำซอสให้เข้าที่ครับ เข้มข้นมากๆครับ ง่ายๆเลยครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ตกแต่งด้วยผักชีครับ เดี๋ยวเราเสิร์ฟด้วยตะกร้าแบบนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูอูด้งผัดซอสหม่าล่าเผ็ดๆร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับมา
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆ ติดตามข้างล่างนี้เลยครับ